สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้ มา ปลุกแต่เช้าเลยเนี่ย มาดูรถครับมาดูรถ นี่ มาถึงแต่เช้าเลยอ่ะ มาดูเจ้า YY01 ครับ ปลุกผมแต่เช้าเลยตั้งแต่ตีห้าตีสี่ตีห้า ไม่กล้าไปถ่ายเขาไว้แต่ไม่ได้ขออนุญาตต้องขออนุญาตแล้ว <laughs> คือบางทีเขาไม่อยากออกกล้องออกสื่อนะ บางคนเขาไม่อยากออกกล้องออกสื่อนะครับ ทุกวันนี้ทำอะไรก็ยากครับ ทำมาหากินยากลำบากจริงๆเลย จะถ่ายคลิปแต่ละทีหน่อยบางคนก็บอก ไม่อยากออกสื่อไม่ให้ถ่ายเอา เราก็ ยังไม่กล้าไปถ่ายเขาครับ <laughs> มากันสองคนครับ มาไกลซะด้วยนู่นนะมาจากสุพรรณนู่นนะ เดินทางมาจากสุพรรณเลยครับ บอกว่าไม่เคยมีรถแมคโครด้วยครับ พอดีเขาว่า เขาเป็น เท่าแก่ไร่อ้อยอยู่ติดเมืองกาญนู่นเลยครับ อยู่อะไรนะติดเมืองกาญอ่ะ อยู่สุพรรณแต่ว่าติดเมืองกาญ เขาได้งานถมที่20ไร่ครับ20ไร่เขาก็เลย มาหาแมคโครไปใช้งาน เขาเห็นคันนี้ลง YouTube ครับเขาเลยอยากมาดูครับ นี่ ก็รอดูครับว่า แกจะว่ายังไงบ้างเขาจะว่ายังไง เราติดตามชม มากันสองคนเองครับบอกว่าไม่เป็นรถซะด้วยแต่ละคน ไม่เป็นรถเลยครับเขาบอก ขับก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อะไรเนี่ยไม่ได้หาข้าวให้กูเด็ก ก็ไม่แปลกที่กูจะไม่เค <laughs> โอ้
พี่ก้อยลองขึ้นไปทางออกมา
ยอดเลย
ขึ้นไปออกมา เดี๋ยวลองค่อยนะครับ นะจะดู นะ นะครับเอา ว่าหรอก
ขับสองคนเลยหรือไง ฮะ
ไม่ต้องคนเลย
ทำไมอ่ะ
ลองดูให้พี่ลองดู
ลองนั่งดู
อ่ะ
ว่านั่งได้ไหม อ๋อ
ขอโทษเอา
เอา ไว้ตรงนี้แหละ ได้ไหม
ได้
โอ้ <laughs> นั่งสองคนเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลยเอ มากันแค่สองคนเนี่ยครับ น้องเขาบอกเขาก็ ไม่รู้นะเนี่ยที่มาไม่รู้เรื่องกับเกี่ยวกับแมคโครเลยเขามีรถพ่วงอยู่5พ่วงครับ เขาทำอ้อยอยู่ประมาณ200-300 ไร่มั้ง พอเขา ให้มาดูครับ เอาลอง โอ้ แรงจัดแรงจัดครับ บอกเลยครับว่ามันแรงดีจริงนะคันนี้ เร็วด้วยครับ นี่น้องเขาไม่ค่อยเป็นนะครับ น้องเขาไม่ค่อยเป็นก็อาจจะ กระโชกกระชาก กระโทกกระแทก อาจจะมีบ้างครับของแท้ของแท้นี่วะอ้าวเว้ยคนละเรื่องแล้ว <laughs> มันแจ็คแป๊บโฮแล้วนั่นน่ะ นี่ ดูกระเชาะ เอาตอบประเด็นหน่อย มีคนคอมเมนต์มาว่า ทำไมเสียตินขายคันนี้ 550,000 พอรุ่นนี้เห็นเขาลงมีแต่60หรือว่าเกือบเกือบ60ผมจะบอกให้เลยนะครับ รถเนี่ย มันก็ขายตามสภาพครับ ถ้ารถสภาพดีหน่อยเขาก็ขายแพง ถ้ารถสภาพ ไม่ดีเขาก็ขายถูก มันก็ตามสภาพ มันต้องมี limit ครับ คุณจะเอารถดีๆสวยๆมาขายถูกๆก็ไม่ได้ครับ อย่างคันนี้ผมก็ขายก็เหมาะสม คู่ควรกับรถราคากับรถไปกันได้ครับพอได้ครับถือว่าไม่แพงเพราะช่วงนี้รถมันก็ไม่แพงอยู่แล้วแมคโครอ่ะใครมีเงินอ่ะ อยากเล่นแมคโครหาซื้อไว้เลยช่วงนี้รถถูกครับ บอกเลยว่าถูก รุ่นนี้ ถ้าจริงๆอ่ะถ้าสมัยเล่นแมคโครจริงๆอ่ะ มือสองเนี่ยสภาพนี้ เขาขายกันอยู่ที่700,000นู่นน่ะ แต่ทุกวันนี้ราคามันลงหมดแล้วครับราคามันตก ทำไมราคาถึงตก เพราะว่าทุกวันนี้ SK 140 รุ่น 8 มือสองมีเยอะ มันก็เลยทำให้ ไอ้พวกเก่าๆเก่านอกอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเลยราคาตกหน่อยนะครับเนี่ย นี่ลองครับ คันนี้ไม่น่าเกลียด สลักพุ่งกีก็ ไม่รวมเท่าไหร่ นี่ไปเปลี่ยนรู้สึกว่าไปตีอัดบูท ไปตีบูทแล้วก็เปลี่ยนสลักน่าจะแน่นเลยนะเนี่ยมันยังไม่กินปลายอาร์มครับ แต่ยังใช้ได้ครับยังใช้ได้ขนาดนี้ อาจจะมีเอาแผ่นชิมมาลองหน่อยยังใช้ได้เยอะอยู่ ไม่น่าเกลียดเลยดูสลักบุ้งกีไม่ถือว่าเท่าไหร่ นี่ให้เขาลองให้เขาปูถนนลูกรังให้ผมพอดีเลยนี่ ปูถนนลูกรังไปเลย นี่ ไม่ ไปไหนไปไหน คนนั่งข้างหลังไม่ใช่จะแข็งแล้วบอก <laughs> แอร์มันเย็นครับ แอร์เย็นจัด นู่น ซูเปอร์เกตเตรียมตัวรอแล้ว ถ้าเอาก็ไปส่งวันนี้เลยครับ standby ไว้รอแล้วนู่นนะ เพิ่งเดินทางมาจาก คลองห้าหมาดๆเอง <laughs> บางคนก็บอกว่า โอ้ เสียตินรถแกขับดีทุกคันแหละ ก็คนขายเนาะมันก็บอกว่ารถตัวเองขับดีทุกคันนั่นแหละ ผมจะบอกให้เลย ผมไปซื้อรถอ่ะ ต้องผ่านมือผมก่อนผมต้องลองระบบเอง ถ้าระบบดีอ่ะ ผมเอาถ้าระบบไม่ดีผมไม่เอาไอ้ขับ งึกงงักไอ้ระบบ นี่ง่า ไอ้ประเภทสวยแต่รูปเนี่ยผมไม่เอาหรอก แต่รูปขี้เหร่แต่ระบบดีผมก็เอา ไอ้เรื่องสีมันเรื่องภายนอกไอ้เรื่องทำงานมันสำคัญกว่า รถเราซื้อมาทำงานครับ นี่ รถซื้อมาทำงานระบบต้องได้ระบบต้องดีครับ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยน้องเขาไม่เคยขับแต่เขาก็ขับได้ขนาดนี้ ปุ้งกี่นี้มันขุดง่ายนะ ทรงมันทำมาโอเคอยู่นะแต่ว่าติตรงเดียวครับฟันมันใส่เหงือกใหญ่มา มันใส่เหงือกใหญ่ไปหน่อยถ้าใส่เหงือก140สบายเลย ฟันมันจะเล็ก140อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย ฟันมันใหญ่เห็นไหม พอฟันมันใหญ่ปุ๊บมันทำให้มันถี่ครับมันก็เจาะดินแข็งยาก ติตรงนี้แหละ นี่ปัดก่อนปัดก่อน เพราะว่านี่ขนาดเขาว่าเขา ไม่ค่อยได้ไม่เคยขับนะแทบไม่เคยขับเลย ขับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนี่ ขับได้ขนาดนี้นี่แสดงว่ารถระบบดีจริงนะเนี่ย นานพูดไปพูดมาก็อวยแต่รถตัวเองเลย <laughs> เป็นคันแรกเลยครับที่ผม กล้าซื้อที่ผมกล้าเล่นตุ่นหม้อครับผมไม่เคยเล่นตุ่นหม้อมาก่อน แต่พอได้ขึ้นไปสัมผัสขึ้นได้จับ ลองระบบด้วยตัวเองโอ้แต่ตายสิ มันก็ขับดีนี่หว่า เปิดรีดไหม นี่ไหน โอ้ ไม่เดินเร็ว กระเต่า เต่ากระต่ายหรือเปล่า มันติดเต่าหรือติดกระต่ายวะเนี่ย เสียงเพราะหูดีมากเลย โอ้ฟันหมดแล้วมั้งนี่เกือบหมดแล้วนี่ <coughs> ได้ฟันเล็กกว่านี้นี่แจ๋วเลยอ่ะ นี่ฟัน140มันจะเล็กประมาณนี้แหละ ฟันทู่หมดแล้วนี่ <coughs> เป็นไงเอหนาวไหม
ใจเย็นครับ แอร์เย็นนั่นแหละ แต่ผมขับไม่เป็น
อันนี้นี่ไม่เคยขับมาก่อนเหรอ
ไม่เคยครับ
เอาทำไมทำได้แบบเนี้ย นี่ก็ถือว่าได้แล้วนี่
พอจับได้หน่อย
เออพอจับได้ขนาดไม่เคยขับมายังรีดลังไรได้อะดูแล้ว ไม่นานเราเนี่ยขับเป็นเร็วถ้าคนแบบเนี้ย ดูแล้ว แป๊บเดียว